ฮัลโหลสาวๆวันนี้น้องจะกลับมาการันตีความปังของตัวนี้ค่ะชิดะคอลลาเจนตัวนี้ที่แพทเคยรีวิวไปแพทเคยทานจริงๆนะคะแล้วก็พกติดตัวไปด้วยตลอดเลยวิธีการทานชิดะคอลลาเจนของแพทเนี่ยในช่วงที่โดนแดดจัดๆหรือรู้ตัวว่าจะต้องไปเจอแดดหรือว่าไปทะเลแพททานเช้า2เย็น2เลยจ้ะตัวนี้แต่วันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังและอยากให้ทุกคนลองคือคุณรู้สึกไหมแพทเชื่อว่าสาวๆทุกคนตอนนี้รู้สึกคือเฮ้ยออกจากบ้านอะแป๊บเดียววันเดียวกลับมาคือผิวเปลี่ยนสีเลยทั้งที่บางคนอะไม่ได้โดนแดดแบบเต็มๆนะแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมผิวฉันไม่เหมือนเดิมทำไมผิวฉันคล้ำขึ้นหรือว่าเปลี่ยนสีได้เร็วขนาดนี้คือตอนนี้แดดบ้านเราคือยังไงคือร้อนแบบร้อนไม่ไหวแล้วอะ คืออย่างของแพทเนี่ยแพทเห็นผลมากๆคือแพทพกเขาเนี่ยไปทะเลแล้วก่อนหน้านี้แพทก็ทานเขามาตลอดสิ่งหนึ่งคือพอเราไปทะเลเราต้องทำไมถ่ายรูปกับแสงแดดต่างๆแต่ผิวแพทเนี่ยเฮ้ยคือมันยังเหมือนเดิมคือมันยังแบบไม่ได้เปลี่ยนสีไปมากเท่าไหร่นักแล้วผิวก็ยังนุ่มยังรู้สึกว่าเฮ้ยพอโดนกระทบกับแดดแล้วถ้าแบบมันแบบโอ๊ยมันวิ้งวังเหลือเกินซึ่งตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของผิวแล้วเนี่ยปกป้องผิวของเราแล้วก็ปกป้องเซลล์ผิวของเราแล้วเนี่ยยังบำรุงไปถึงผมเล็บแล้วก็ข้อต่อต่างๆด้วยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นตัวนี้นอกจากคอลลาเจนที่เป็นตัวชูโรงของเขาแล้วนะคะเขายังใส่สารต่างๆคือวิตามินต่างๆเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของบำรุงผิวโดยตรงเป็นอาหารผิวโดยตรงไปอีก16ชนิดเลยยังไม่พออะถ้าคุณยังไม่ได้ลองคุณต้องลองยอดการสั่งซื้อซ้ำเยอะมากแล้วก็รีวิวก็เยอะมากเลยนะคะเนื่องจากว่าอะไรตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาหรือจุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่เกิดจากรังสี UV ลดการอักเสบของผิวนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยผิวเราแสบหรือว่าเราโดนแดดเป็นเวลานานๆตัวนี้ก็ช่วยปกป้องผิวของเราไม่ให้ผิวมันเปลี่ยนสีหรือพูดง่ายๆว่าไม่ให้มันคล้ำขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแพทลองเองแล้วก็ทานมาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกที่รีวิวให้ฟังจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังออเดอร์เขาแล้วก็ยังสั่งเขามาทานอยู่เรื่อยๆนะคะไปทานตัวไหนมาแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นผลเลยอยากให้เปิดใจลองตัวนี้ชิดะคอลลาเจนตัวนี้นะคะตอนนี้ถ้าช่วงโดนแดดก็4เม็ดนะเช้า2เย็น2แต่ถ้าใครไม่ค่อยได้โดนแดดและอยาก maintain ผิวเอาไว้ก็อาจจะเช้า1เย็น1ก็ได้นะคะเข้าไปดูได้เลยที่ชิดะคอลลาเจนนะคะ hacp ตัวนี้ช่วยคุณได้จริงๆ